จดหมายเหตุกรุงศรี
สกลนครมีหนองหารเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานครับ และเต็มไปด้วยเกาะดอนหลายแห่ง เกาะที่ใหญ่ที่สุดคือเกาะดอนสวรรค์ ซึ่งเป็นที่อาศัยของนกนานาชนิดอีกด้วย ทัศนียภาพโดยรอบหนองหารจึงชวนให้ผ่อนคลายสบายใจครับ นอกจากการเดินชมวิวบนสะพานแล้ว กิจกรรมเพลินๆเมื่อมาเยือนหนองหารคือล่องเรือชมธรรมชาติในทะเลสาบ ซึ่งน้ำใสมากๆครับ จนมองเห็นสาหร่ายสีทอง รวมถึงปลาน้อยใหญ่แหวกว่ายมา ไฮไลท์ของที่นี่คือการชมตะวันรอนที่หนองหารครับ เป็นโมเมนต์ประทับใจก่อนลาจากสกลนคร ยามแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหลังเทือกเขาภูพาน ไปแอวเหนือรับลมหนาวที่ลำปางในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย